สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและนักเรียนวันนี้เป็นกิจกรรมการสอนของครูเกตนะคะ วันนี้ถือโอกาสถ่ายคลิปการสอนที่บ้านตัวเองนะคะ เพราะว่าวันนี้ฝนตกมากเลยไม่สามารถที่จะเดินทางไปถ่ายคลิปที่ห้องเรียนได้นะคะ อ่าวันนี้ครูเกตจะสอนคลิปแบบง่ายๆ ที่ผู้ปกครองสามารถ หาอุปกรณ์ในครัวเรือนได้นะคะ ฉันจะแนะนำอุปกรณ์ที่ทำการสอนเด็กๆในวันนี้นะคะ เป็นทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ เพราะว่าแล้วให้เด็กๆรู้จักใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กให้เป็นประโยชน์นะคะ อุปกรณ์ก็จะมีกรรไกรนะคะ แล้วก็หลอดหลอดต่างๆ ที่วันนั้นครูเกตให้ผู้ปกครองเตรียมให้นักเรียนนะคะ หลอดต่างๆ แล้วก็จะมีถ้วยเปล่าเนี่ยถ้วยอะไรก็ได้ค่ะ เอาไว้ใส่ แล้วก็จะมีไม้ตะเกียบนะคะ แล้วคุณครูก็เลยหาดินน้ำมันมาปักไม้ตะเกียบเพื่อไม่ให้โค่นล้ม อ่าถ้าไม่มีดินน้ำมันผู้ปกครองก็สามารถเอาเอาทรายหรือเอาข้าวสารอะไรใส่แก้วเล็กๆ ได้ตะกปักให้นักเรียนพออยู่ได้นะคะ วันนี้ครูเกตจะมาสอนวิธีการตัดนะคะ การใช้การตัดแล้วให้ผู้ปกครองสอนนักเรียนวิธีการจับกรรไกรในการตัดนะคะ ว่าตัดแบบไหนที่จะให้ขาด ครูก็จะนำหลอดสีต่างๆ ให้นักเรียนกะคะเนคาดคะเนเองก็ได้ค่ะเนี่ยตัดตัดนะคะ ตัดใส่ถ้วยเนี่ยหนึ่งสองสามหลายๆสีก็ได้ค่ะ ตัดหลายๆสีก็ได้เนี่ยสามสี่ห้าอะไรเนี่ยตัดหลายๆสีได้นะคะ เอาเป็นหลอดใหญ่เลยก็ได้ไม่ไม่เป็นไรนะคะ เป็นขนาดเนี่ยหนึ่งสองสามให้นักเรียนตัดเพราะว่านักเรียนจะได้ใช้กล้ามเนื้อมือให้เป็นประโยชน์กล้ามเนื้อมือเราจะได้แข็งแรงนะคะ แล้วรู้จักวิธีการตัดให้นักเรียนตัดนะคะเนี่ยคุณครูก็จะตัด ให้นักเรียนแล้วก็คุณครูก็จะให้นักเรียนน่ะหยิบหลอดที่ตัดแล้วอ่ะนับอ่ะสีไหนก็ได้นะคะไอ้ที่ว่าเลือกหลายๆสีคือว่าเป็นสีแล้วเด็กๆสามารถตื่นเต้นแล้วรู้จักแยกแยะสีแล้วรู้จักที่ว่าเราจะต้องใช้สีไหนอะไรก็ได้อย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นการอ่าแบบเป็นแบบที่ว่าน่ารักน่ารักไว้ทำเพื่อเด็กๆจะได้ไม่เบื่อนะคะ เพราะว่าสีอ่ะคุณครูก็หยิบสีมาเนี่ยนับหนึ่งให้นักเรียนนับอ่ะร้อยลงไป นับสีนี้ก็ได้นะคะอ่ะสองก็ร้อยลงไปอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดนักเรียนอยากได้สีเขียวคุณเรียนก็ตัดตัดหลายๆสีนะคะเนี่ยแบบที่คุณครูอธิบายนะคะเนี่ยตัดหลายๆสีนะคะเนี่ยเป็นสีนี้ก็ได้ นับไปหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วแต่เป็นการนับตัวเลขด้วยนะคะ เป็นการนับจำนวนตัวเลขด้วย เด็กๆจะได้รู้เรื่องตัวเลขด้วยนะคะสอง สาม สี่ ห้า ได้อันเนี้ยมาเนี่ยเนี่ยคือคุณครูหยอดให้ สื่อการสอนครั้งนี้ประโยชน์คือ กล้ามเนื้อมือเด็กๆจะได้แข็งแรงและเด็กๆก็จะรู้วิธีการตัด การตัดการใช้กรรไกรแต่ผู้ปกครองต้องอธิบายแล้วก็อยู่กับน้องด้วยค่ะวิธีการตัดนะคะ ทำให้กล้ามเนื้อมือมัดเล็กแข็งแรง คุณครู หวังว่าผู้ปกครอง จะสามารถ สื่อสารและนำน้องๆในการเรียนสื่อครั้งนี้ได้นะคะ คุณครู ขออนุญาตจบการนำเสนอวิธีการสอน ในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ